ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์อาร์เซนอลเริ่มต้นกันที่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง ในพื้นที่ที่เราจะมาเจาะลึกทุกเรื่องราวของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลแบบถึงพริกถึงขิง และแน่นอนว่าข่าวคราวของทีมในช่วงนี้ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องฟอร์มในสนาม การเสริมทัพที่น่าจับตามอง และอาการบาดเจ็บของขุนพลคนสำคัญ บอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาที่แฟนบอลปืนใหญ่ต้องคอยติดตามแบบห้ามกระพริบตาเลยทีเดียว อาร์เตต้ามั่นใจสองแข้งใหม่ฉายแววเด่น เรามาเริ่มต้นกันที่การเสริมทัพที่ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงในฤดูกาลใหม่นี้ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ ออกมากล่าวอย่างมั่นใจในฟอร์มของวิคเตอร์ โยเคเรส ดาวยิงตัวความหวัง และมาร์ติน ซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ที่เพิ่งย้ายเข้ามาสู่ทีม สำหรับวิคเตอร์ โยเคเรสนั้น อาร์เตต้าได้กล่าวถึงพัฒนาการ มีส่วนร่วมกับประตูชัยที่ทีมทำได้ในช่วงต้นครึ่งหลัง การมีส่วนร่วมกับประตูถือเป็นโบนัสสำหรับผู้เล่นในแนวรับ และมันตอกย้ำว่าหลังจากจังหวะผิดพลาดในตอนแรก เขาก็สามารถรีเซ็ตตัวเอง และเล่นเกมที่เหลือได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอกองหลัง ริคาร์โด คาลาฟิออรี เกรด 7.5 มาที่แบ็กซ้าย ริคาร์โด คาลาฟิออรี ที่ได้รับเกรดสูงถึง 7.5 คาลาฟิออรีเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นมากในเกมนี้ เพราะนอกจากจะมีเกมรับที่แกร่งแล้ว ยังสามารถช่วยในเกมรุกได้ดีอีกด้วย เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้เล่นที่คอยป้องกันฝั่งซ้ายเท่านั้น แต่ยังเติมเกมขึ้นสูงเพื่อสร้างมิติให้กับทีม นอกจากนี้เขายังมีจังหวะยิงที่เกือบจะกลายเป็นประตูให้กับทีมด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความกระหายในการทำสกอร์ เกรด 7.5 ของคาลาฟิออรีถือเป็นเกรดที่ยอดเยี่ยม แสดงให้เห็นว่าเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ฟอร์มดีที่สุดในแนวรับของอาร์เซนอลในเกมนี้ กองหลัง กองกลาง เอเบเรชี เอเซ่ เกรด 6 ขยับมาที่แดนกลาง เอเบเรชี เอเซ่ ตำแหน่งกองกลางที่ลงเล่นแทนกัปตันทีมอย่างมาร์ติน โอเดการ์ด เอเซ่ได้รับเกรด 6 ซึ่งถือเป็นเกรดที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมทีมหลายๆ คน สาเหตุหลักคือ ฟอร์มการเล่นของเขาไม่ค่อยดีนัก โดยเฉพาะในครึ่งแรกที่ดูเงียบไปเลย ไม่สามารถสร้างอิทธิพลให้กับเกมแดนกลางได้เท่าที่ควร อย่างไรก็ตาม ในช่วงครึ่งหลัง เอเซ่ดูดีขึ้นมาเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้ว ฟอร์มการเล่นของเขายังไม่สามารถทดแทนบทบาทของกัปตันโอเดการ์ดได้อย่างสมบูรณ์ ขอกองกลาง มาร์ติน ซูบิเมนดี้ เกรด 7 ถัดมาคือ มาร์ติน ซูบิเมนดี้ กองกลางตัวคุมจังหวะที่ได้เกรด 7 ซูบิเมนดี้อาจจะไม่ได้มีฟอร์มที่เด่นเป็นพิเศษ แต่เขาก็เป็นผู้เล่นที่เล่นตามเกมที่โค้ชสั่งได้อย่างดี บทบาทของเขาคือการช่วยทีมครองบอลและผ่านบอลที่แม่นยำ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการควบคุมจังหวะเกมให้อยู่ในมือของอาร์เซนอล ซูบิเมนดี้ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ทำให้แดนกลางของทีมมีความสมดุลและมั่นคง เกรด 7 จึงเป็นเกรดที่ยุติธรรมสำหรับกองหลังที่ทำงานปิดทองหลังพระ กองกลาง เดแคลน ไรซ์ เกรด 6.5 อีกหนึ่งกองหลังคนสำคัญ เดแคลน ไรซ์ ได้รับเกรด 6.5 ฟอร์มของไรซ์ในเกมนี้ถือว่ากลางๆ ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ถึงกับโดดเด่น เขาสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆ ได้ดี ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของกองหลังตัวรับ แต่มีบางจังหวะที่ไรซ์เลือกที่จะเล่นยากเองไปหน่อย ซึ่งอาจนำไปสู่การเสียการครองบอลได้ อย่างไรก็ตาม โดยรวมแล้วไรซ์ก็ยังคงเป็นกำลังสำคัญในแดนกลาง และเกรด 6.5 ก็สะท้อนฟอร์มที่ค่อนข้างคงที่ของเขาในเกมนี้ ปีกขวา บูคาโย ซาก้า เกรด 8 มาถึงผู้เล่นที่ฟอร์มแจ่มที่สุดในเกมนี้ นั่นคือบูคาโย ซาก้า ตำแหน่งปีกขวาที่ฟาดเกรดสูงสุดไปถึง 8 เต็ม 10 ซาก้าคือผู้เล่นที่อันตรายที่สุดของอาร์เซนอลในเกมรุก เขาสามารถลากเลื้อยทำเกมรุกทางฝั่งขวาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และคุกคามแนวรับของฟูแล่มในตลอดเวลา สิ่งที่ตอกย้ำฟอร์มอันยอดเยี่ยมคือ ซาก้าสร้างโอกาสในการทำประตูได้มากถึง 6 ครั้ง ซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดในเกมนี้ และที่สำคัญที่สุดคือ เขาคือคนเปิดลูกเตะมุมที่เป็นจังหวะที่ทีมได้ประตู ซาก้าจึงเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุก และเกรด 8 ก็ยืนยันถึงความสำคัญและฟอร์มที่โดดเด่นของเขา กองหน้า เลอันโดร ทรอสซาร์เกรด 7 ฮีโร่พิสัตประตูชัย เลอันโดร ทรอสซาร์ตำแหน่งกองหน้าได้รับเกรด 7 ฟอร์มโดยรวมของทรอสซาร์ในเกมนี้ค่อนข้างเงียบ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกที่เขาดูเหมือนจะเล่นไม่ออกเลย อย่างไรก็ตาม ทรอสซาร์ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงสัญชาตญาณของกองหน้า เมื่อเขายืนถูกที่ถูกเวลา และสามารถจบสกอร์เป็นประตูชัยให้กับทีมได้ในช่วงต้นครึ่งหลัง ประตูนี้มีความหมายอย่างยิ่ง เพราะมันคือ 3 แต้ม และการกลับคืนสู่ตำแหน่งจ่าฝูง การยิงประตูชัยได้ทำให้เกรดของเขาพุ่งขึ้นจากฟอร์มที่เงียบในครึ่งแรก เป็นเจ็บอย่างสมเหตุสมผล กองหน้าตัวเป้า วิคตอร์ โยเคเรส เกรด 6 ปิดท้าย 11 ตัวจริงที่วิคตอร์ โยเคเรส ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ได้รับเกรด 6 โยเคเรส มีโอกาสเน้นๆ 2-3 ครั้งในเกมนี้ แต่ปัญหาคือเขาไม่สามารถจบสกอร์ได้ ซึ่งทำให้สถิติที่น่ากังวลยังคงดำเนินต่อไป นั่นคือเจ้าตัวยิงให้ต้นสังกัดได้เป็นนัดที่ 7 ติดต่อกันเข้าไปแล้ว เกรด 6 จึงสะท้อนถึงการทำงานหนัก แต่ขาดความเฉียบขาดในการทำประตู เป็นเรื่องที่โยเคเรสต้องเร่งแก้ไขโดยด่วน เพราะกองหน้าตัวเป้าของทีมลุ้นแชมป์ไม่ควรจะฝืดเคืองได้นานขนาดนี้ ขอการตัดเกรดผู้เล่นสำรอง มาดูที่ผู้เล่นสำรองที่ลงมาช่วยเปลี่ยนเกมในครึ่งหลังกันบ้าง กองกลางตัวสำรอง มิเกล เมริโน แทนเอเซ่นาทีที่ 60 เกรด 6.5 มิเกล เมริโน ลงมาแทนเอเบเรชีเอเซ่ในนาทีที่ 60 เมริโนได้รับเกรด 6.5 การลงมาของเขาช่วยเพิ่มความสดใหม่ในเกมแดนกลางของอาร์เซนอล และเขาทำตามหน้าที่ตัวเองได้อย่างดี การที่เมริโนสามารถรักษาความสมดุลในแดนกลางได้ในช่วงเวลาสำคัญของเกม ถือเป็นผลงานที่น่าพอใจสำหรับผู้เล่นสำรอง
กองหน้าตัวสำรอง กาเบรียล มาติเนลลี่ แทนทรอสซา นาทีที่ 82 ไม่สามารถให้คะแนนได้ กาเบรียล มาติเนลลี่ ถูกส่งลงมาแทนเลอันโดร ทรอสซา ในนาทีที่ 82 ด้วยเวลาในสนามที่น้อยนิดทำให้ไม่สามารถให้คะแนนได้ กองกลางตัวสำรอง คริสเตียน นอร์การ์ด แทนโยเคเรส นาทีที่ 90 ไม่สามารถให้คะแนนได้ เช่นเดียวกับคริสเตียน นอร์การ์ดที่ลงมาแทนวิคเตอร์ โยเคเรส ในนาทีที่ 90 เนื่องจากเวลาการเล่นน้อยมาก จึงไม่สามารถให้คะแนนได้ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวอาร์เซนอล พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ